คนนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะก็จะบอกนะคะว่าสาเหตุที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เพราะว่าเอหน้ามาฝึกสอนนะคะที่พนมไพรเนาะอะไอย่างนั่นก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปแล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะคะเราตอนนี้ก็เลยว่าจะกลับบ้านนะคะเพราะว่ามันเป็นวันยุทเนาะพรุ่งนี้วันยุทธแล้วก็สุกเสาร์อาทิตย์แล้วกลับมาวันวันอาทิตย์ กลับมาโรเอ็ดวันโิตนะคะอันนี้เราก็ได้เพื่อนคุณเทางนะคะแล้วก็สภาไปซักบ้านนะคะล <c oughs> งทุนอย่างรุนแรงเนีย่ยทุกคนวันเนี่ยเป็นวันเกิดแม่นะคะว่าแล้วทำไมวันนี้แม่โทรหาถามากระบ,บาลไม่ลูกกระบ,บาลไม่ลูกทีใด้ทีสิบสองเพื่อสภาเป็นวันเกิดแม่เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะคะแต่ว่ามันนั่งลืมโค้งเลยส่วนชุดนั้นนะคะว่าจะไปงานแต่งเพื่อนนะคะครบรูชุดค่ะกระเป๋าก็เอากลับไปทําเพนการสอนดาวอุตเดี๋ยวเดี๋ยวนางลงุงอ่า ลงไปเอาขคงก่อนน่นงดึมาทีรีดผมมาก็ <g ül> คลิปนี้วม่ไม่มีสาระอะไรเลยแค่บอกว่าที่นางมาได้ลงคลิปเพราะว่านางไม่ได้อยู่บ้านแล้วก็อีกอย่างคือว่ามา่นี่นางก็ต้องเตรียมแผนการสอนเตรียมอุปกรณ์การสอนอะไรเงี้ยเตรียมฝึกพูดอะไรเงี้ยเวลาออกไปสอนก็จะได้ไม่ต้องตื่นเต,นต้นอะไรประมาณนี้นะเนาะต่สรุปแล้วก็ตื่นเต,นต้นขึ้นเก่าเอานะคนเราต้องมีพัฒนากันไปเดี๋ยวนางลงไปเอาขคงก่อนเนอะเรออกจากพนมไพวเรียบร้อย ก็จะเข้าสุวรรณภูมิใช่ไหมใช่แหละ <laughs> ไม่ค่อยจำทางอ๋อไม่ค่อยจำไม่ค่อยจำอะไรเลยพูดเลน่นก็ตอนนี้ก็มาเรื่อยๆนะคะมาคนเดียวก็ไม่ใช่คนเดียวมากระตุกกตาแฮ่นี่แหละคือเพื่อนคู่เดินทางนะคะก็ไม่มีอะไรมากก็วันนี้นะคะวันเกิดแม่เดี๋ยวเราจะซื้อเคก้กไปเซอร์ไพรส์นะคะแล้วก็ของเงินแม่กลับคืน <laughs> พูดเลน่นไม่พูดเล,นเล่นแหละพูดจริงเลยนี่แล้ว นันน่นแน่แน่เราไม่ได้ทำงานเร็วนะคะบุ้ยพะนะอันเมื่อกี้ฝนตกแรงมากทุกคนฝนตกแบบแรงอะ่ะแทบจะม่มหินทางเดีาวขาอนุญาตขับรถไปเรื่อยๆน,นะคะเพราะวมันอันตรายถ้าเกิดขับมือเดียวยีวย่ยวเดี๋ยวอเดติดเรื่อยๆด้วคนบอกแล้วพี่ก็น้องมันต้องได้เจอกันดูดูดูด ้องคนนั้นเมื่อกี้ผ่านจ้านุ่มวุฒิกับสาวนุ่นอืมตอนนี้กําลังมาเดี๋ยวเอากรอบลูกห้น้องก่อนใครให้อ่ะน้องสาอะไรไม่รู้อ่ะให้ตั้งนานแล้วแต่ลืมเอาไม่ให้เขาส่งมาให้นี่เออใช่โอู้หสาวกลับบ้านด้วยมีเออกลับบ้านเนี่ยดุ่วรถขนมเต็มเลยเมื่อกี้จอดคาเฟ่ตรงนี้เองต้องเพิ่งออกมาใช่ไหมไม่รู้ว่าพี่มาวิ้นเนาะคาเฟ่พี้เองอ้วนอ๋ออ้วน เ,เ,เดี๋ยวมาใหม่เออเดี๋ยวไปหามาอีก่บ้านอันนี้เออกรอบลูกคู่ไปมันมีอีกเขาอยู่ห้องอะลืมคาวตั้งนานแล้วเดอ้ออย่าว่าพี่โดยสารจะไม่ว่าพี่หรอเราจอดคนกลางครับมาข,ขับมาเร็วเถอะวะเร็วดิเพิ่งออกมานีอ่กออกมาตอนสี่โมงไม่เร็วดอกชั่วโมงนึงแล้วกลับคืนมาไหนมันอาทิตย์ ไม่มีอะไรสื้อผ้าไปซักกลับมาก็แวะมาหานะได้งานจัดไปหอมอ่ะรถอ่ะนี่เอาถอดไปเอาไหมให้ยีนสปอนเซอร์ไม่เข้าเอาดอนเซไปกลับไปเอาข้าววาให้กินได้เอามาไหมไม่ลืมก็พี่กลับไงเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากบ้านก็ได้ไเดี๋ยวเจอกันไปเอามาดูหน่อยของฉัน โทรหาปุ๊บเจอกันปั๊บนี่แหละพี่ก็น,น้องดูสีคนอ้วนมันมองอบักอ้วนมันมองศูนย์เออศูนย์สีส่เก้าสามกัะนะ <c oughs> พี่น้องบอกว่าบับก,ก <c oughs> อ้วนมดที่ไม่ได้ตั้งใจสามีและภรรยาคู่นี้เขาเถียงกันว่าอย่าย,ยืนฝั่งนี้เออ,อเป็นไงยืนฝั่ง,งน,งนี้เออเป็นไงล่ะของ เต็มเลยอูย้ชุดหลน่นล่าสุดชุดนี้แหละว่าจะไปให้องใส่แต่พี่จะใส่ในงานแต่งคุณนี้อ,อันนี้ก็ผู้สาวใช่น่าจะไม่มีแล้ววะน่าจะอยู่น่าจะอยู่ยห้องในพี่หายก่อนโคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วแต่ว่าประมาณทุ่งกว่าที่ที่มันถึงค่ำเพราะว่านางแวะทําธุระนันนีนะคะคือซื้อคกซื้อรองเทาง้าฮันเน่ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ขานาจะไปงานแต่งเพื่อนนางมากกว่านนาจะไปช่วยงานอะไรเงี้ยแต่แดนจะบอกเด้อทำไมไม่มีที่จอดรถค่ะลงรถบักใจแต่ว่ามีไม่มีที่จอดรถใ,ใ,ให้ลูกจอดเลยอะแบบไม่มีที่จอดสาหรับรถหนูเลยจริงๆเดี๋ยวนุให้ดูเด้อจริงๆหนูไม่อยากจะฟ้องพ p f c เลยหนูควรทําลงรถเพิ่มไหมอะไม่มีที่จอดเร็วหนะ่อยจริงๆเขาบ,นบ่นเบิ่งนันล่าสุดมาถึงบันกบ,บุนเลยทุกคนพ่อแม่พี่น้อง ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะลูกอุสตส่าห์กลับบ้านนะคะแต่ไม่มีที่จอดรถเลยค่ะดูค่ะอโอโ้โหลงรถปักเก็แต่ลูกไม่มีที่จอดเป็นลูกนอกคอกอย่างลุงแรงอะจริงๆตั้งแต่มีควยอะเป็นนอกคอกจริงๆเ่ะดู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 อะ่ะใช่ทําไมเป็นแบบนี้ล่ะโอ้โหต้องขนาดไหนเนี่ยเ้วใส่เสื้อข้ออีกเลยนี่ตาแต่เสื้อลูกสาว เขาจะพาข้างในเอาเราไปไปช่วยงานใ้กอลฟนี่เราก็ร่งจะไปนี่ไปไหมไปเอ้ยนี่นี่แล้วต้อง Happy Birthday เฮ้เดรีโอ้วันนี้วันเกิดนี่เราได้เค้กก่อนน้อยๆเราไม่มีตังคเราขอตังเอาหนาเปนดีนะนี่พ่อฮอดรัววันเกิดแม่ได้นี่ลูกยังจำมันเกิดแม่ได้เนี่ยเริ่มอัปปูปดลูกจะจำไม่ได้ แสดงว่าปูจำได้อ่ามันเสียงแต่นะปูก็เลยปูโพสนุกก็เลยโอ้มันเกิดแม่นี่ว่าแฮปี้เบิร์ดเดย์นะแกแล้วนะลูกอ๋อแกแล้วขอบคุณค่าที่ยังจะมันเก็บแม่ได้ขอหวานขอขนมขอแจ็คแซนี์ีเนี่ยที่ไปซื้อก่อนใหญ่พาอมาพ่อแม่ไกินไม่กินาวอิ่มกินเองแต่นูกก็เลยกินแดน อ้าองานพอนพอนอะฮะอันนี้ไม่แก่อันนี้ไม่แก่อ่ากินได้กินได้กินได้ไปไปไหนจะไปช่วยงานไปจอร่อยมปิดกินๆคทุกคนแล้วก็ช่วยงานเพื่อนนะคะทุกคนแล้วก็ถึงบ้านเลียนนอนก่อนเซาไทยเค้กแม่ไปเลี้ยงชีมเรียบร้อยในแค่ก็ไม่มีอะไรมานะค่ะก็นิดหน่อยๆนะคะก็ตั้งล่ำไม่ทุ่กันทุกคน ก็คือทำมาจากรอยอิสตอนซีโมเนีนนะคะมาถึงบ้านกประมาณตุ่มกวกวกับสองคุม่มว่าแวะซื้อนันซื้อนี่นะคะเลยนชาหน่อย <c oughs> ก็เหยียบมาประมาณลอยเก้าสิบหรือลอยสิบอยยี่สิบประมาณนี้นะคะม่ต้องทุกใจ้มมิลิมิลิว,ลว <c oughs> ถือว่าชาอยู่แต่ว่าก็สาเหตุที่นั่งไม่ได้ถ่ายคลิปก็ยังว่านอนนั่งไปฝึกสอนนอนนั่งก็ตรงทําแทนทำสื่ออะไรประมาณนี้เนาะ <c oughs> แล้วก็ไม่ไม่ได้ไปถ่ายไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่หอก็ไปโรงเรียนแต่ถ้าเกิดจะไปต่อไปนี้ก็อาจจะแบบสางที่อาจจะกลับบ้านหรือบางที่ก็จะไปหานู่นใกล้ๆม่งนกับมีางานแถวในใกล้ๆก็จะไปแถวนั่นพี่ๆที่เจอนะคะสามารถทักได้เลยแบบนู่นๆอะไรประมาณเนี้ยทักได้ไม่ยิงแต่ถ้าเกิดทักบ้านแบบถ้าเกิดแบบมากแบบเฮ้ยนู่นอะไรประมาณเนี้ยนั่งกลัวบางคนทิดกลัวมากแล้วนั่งเป็นคนที่ระแวงมากเวลาแบบนั่งเคยเจออะไรมาแบบ มันทําให้นั่งแบบมีปุ๊งโดยในใจอะนั่งก็จะแบบเป็นคนคิดระแวงอย่างรุนแรงนะคะทุกคน mm hmm. ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะกระบอกสาเหตุแล้วก็เซอร์ไพรส์คลิปเออวันเกิดแม่นเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ว่าก็ <c oughs> จะบอกว่าขอบคุณที่ยังมีคนที่ตามเราดูคลิปนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะไว้เจอกันคลิปหนะ้า